สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อน YouTube ด้วยกันเนาะจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า จอยพารวย Channel จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางรัฐบาลไทยจะเป็นชุดสองตัวบนล่าง วันที่สิบหกเดือนห้าหกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้า ก่อนสิไปรับชมวันที่สิบหกเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่สองเดือนห้ากันก่อนเนาะจ้าที่ผ่านมาเนาะจ้าเนาะว่าจอยให้ตัวใดไปแน่จ้า จอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวเนาะจ้าก็คือเด่นหนึ่งและสี่วิ่งรูดจ้าผลสรุปบน หก สี่สอง สี่สองจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าเด่นสี่รูดสี่มาจ้าสายรูดสายวิ่งของเขาเข่าตรงๆเนาะจ้าสี่สองจ้า บนเนาะจ้าสองตัวล่างศูนย์เก้ารูดไปเนาะจ้า ยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ที่ตามรัฐบาลไทยเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเขามาตรงๆเนาะจ้าสี่สองจ้าได้เฮเด้อจ้าคำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ พี่พี เอฟ ซี จ๋าสำหรับวันที่สิบหกเนาะจ้ากับแนวทางรัฐบาลไทยจ้าชุดสองตัวบนล่างวันนี้จอยให้เด่นอยู่ที่ เด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวคือเก่าเนาะจ้าก็คือเด่นสอง แล้วก็เด่นห้าวิ่งรูดจ้าวันนี้สองห้าวิ่งรูด สองมีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด ห้าจ้าห้ามีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ชุดกันจ้าชุดกันจอยให้ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง สามเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สอง เก้าสองเก้าสอง หกหนึ่ง ตัวเด่นตัวเน้นจ้าเก้าสองชุดกัน สองหก ห้าหก ไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่พีซีจ้าบางครั้งกว่าจะเข้ามาก บางครั้งกว่าจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายขอให้พี่พี เอฟ ซีทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเขามาเลยก็ฝากเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจกับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าการกดกระดิ่งก็เพื่อสิได้แจ้งเตือนเนาะจ้าเวลาจอยลงแนวทางให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมเนาะจ้าจังสิได้บ่พลาดเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้จอยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า